มาหาวิธีต่อสู้กับความเครียดในการเทรดกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ No 9 Stock Experience on YouTube ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์หรือว่ามาแบ่งปันในเรื่องของการต่อสู้กับความเครียดในการเทรดครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดมันก็มีทั้งมุมมองของคนที่เขาไม่มีความเครียดใช่ไหมครับ แล้วก็มีทั้งมุมมองของคนที่มีความเครียด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมุมมองของคนที่ไม่มีความเครียดหรือปลอดความเครียดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาได้กำไรใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนั้นมันเป็นส่วนน้อย แต่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เทรดขาดทุนกันใช่ไหมครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่าในการเทรดเนี่ยถ้ามี100คนอาจจะได้กำไรกันแค่ไม่ถึง5คน ดังนั้นเนี่ยอีก95คนที่เหลือเนี่ยจะต้องมีความเครียดในการเทรดแน่ๆครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เรามี skill ในการพักใจ มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่คนที่เทรดพ่ายแพ้เนี่ยควรจะมี คือคนเราเนี่ยมันจะมีความเครียดมากเครียดน้อยที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะพักใจได้ สามารถที่จะยอมรับมัน หรือถ้าเกิดใช้คำไม่สุภาพอย่างเช่นคำว่าช่างแม่งได้เนี่ย มันก็อาจจะส่งผลดีกับจิตใจเรา คือคำว่าช่างแม่งเนี่ยมันอาจจะเป็นคำที่ คือพอเราพูดกับตัวเองมันก็ไม่ได้ทำให้เงินของเราที่เราเทรดขาดทุนมันกลับมา หรือว่ามันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราได้กำไร แต่มันทำให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยมันโอเคมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เราออกจากตลาดไป เพราะก่อนที่เราเข้ามาเทรดเนี่ย เราก็คงรู้อยู่แล้วแหละครับว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเสีย แต่ผมเชื่อว่าคนทั่วไปก็ต้องมองว่าการที่เราจะเข้ามาเทรดในวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้จัก ถ้าเกิดเราเทรดแพ้นะ แล้วเรารู้จักช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะ save จิตใจตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งในตลาดสมมุติเราเทรดอยู่แล้วเราปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล พอเราเทรดจบแล้วเราพ่ายแพ้เนี่ย เราจะมีเหตุผลต่างๆประเดประดังเข้ามาในหัวเรา ก็คือเหมือนพยายามที่จะโทษตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิด ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์เป็น trick แล้วกันนะครับ trick ที่เราทำยังไงได้บ้างให้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ คือการที่เรานำเอาเหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เรา save จิตใจ คือเราเป็นเทรดเดอร์ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งถ้าเราเป็น day trade เนี่ย เราต้องเทรดทุกวัน หรือเทรดเกือบทุกวันใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสภาวะจิตใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นถ้าวันนี้เราเทรดแพ้ เราต้องมีวิธีการยังไงก็ได้ save ใจตัวเอง save สภาวะจิตใจของตัวเอง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเทรดในวันพรุ่งนี้ต่อได้ครับ ซึ่งวิธีการวันนี้ผม list มาค่อนข้างที่จะหลากหลายวิธีลองฟังแล้วลองเอาไปปรับใช้ดู วิธีที่1นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆหมายถึงพูดง่ายนะ ถ้าเกิดเราเทรดผิดทางเราก็ปิดสถานะก็คือปล่อยไปเลย คือไม่ต้องรอให้กราฟมันกลับมาถึงแม้ว่ากราฟมันอาจจะกลับมาจริงๆก็ตาม วิธีที่2ก็คือปิดคอมหรือว่าใครเทรดบนมือถือก็วางมือถือลงวิธีนี้เนี่ยคือประมาณแบบว่า เหมือนเราสมมุตินะเราวางแผนการเทรดไว้แล้วว่าเรา จะซื้อสมมุติเราจะ buy แล้วเราตั้ง take profit ตั้ง stop loss ไว้เรียบร้อยหลังจากที่เราเทรดเสร็จปุ๊บเราก็ปิดคอมหรือปิดมือถือไปเลย ไม่ต้องมาดูว่า เราจะแพ้หรือเราจะชนะอย่างเงี้ยครับพอเราเริ่มผ่อนคลายบ้างเราก็ค่อยเปิดมาดูผลการเทรดว่าเอ้ยเราแพ้หรือว่าเราชนะแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างในการเทรดเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าค่อยๆดูกราฟย้อนหลังแล้วก็จดบันทึกการเทรดแล้วก็หาวิธีการแก้ไข คือถามว่าวิธีการเนี้ยมันอาจจะดูเป็นวิธีที่ ปิดก็คือเทรดแล้วปิดจอเลยเหรอไม่ดูอะไรคือผมมองว่าอันนี้คือวิธีการพวกนี้ผม ใช้กับตัวเองแล้วนำมาแชร์เนาะผมมองว่าการที่เราเทรดแล้วเราไม่ดูเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันไม่รู้สึกภาวะพะวงอะครับคือ ส่วนใหญ่เวลาผมเทรดแล้วผมก็จะไปทำงานบ้านบ้าง ไปกวาดบ้านไปซักผ้าอะไรเงี้ยทำให้จิตใจคือทำให้ตัวเราเนี่ยมันยุ่งพอตัวเรามันยุ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยไปโฟกัสกับการเทรดเท่าไหร่อันนี้คือวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นวิธีที่ดีเลยแล้วมือใหม่เนี่ยควรที่จะใช้ถ้าเกิดเป็นมือเก่าหรือคนที่อยู่ในตลาดนานๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเขาอาจจะมองดูว่าตัวเองเนี่ยขาดทุนได้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่อดทนไม่ได้ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ครับ หรือวิธีการที่ดีก็คือถ้าเกิดคุณมีกลุ่มเพื่อนที่เทรดด้วยกัน มีกลุ่มเพื่อนเทรดคุณอาจจะลองเข้าไปอยู่ในกลุ่มลองเข้าไปคุยกับเพื่อนเพื่อสอบถาม ต่างๆคุณจะได้รู้ว่าอ๋อในกลุ่มเนี่ยมันก็มีคนที่ทั้งเทรดได้กำไรนะแล้วก็เทรดขาดทุนดังนั้นมันก็หมายความว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่ขาดทุนมันก็มีคนที่ขาดทุนด้วยหรือถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มที่ทุกคนเทรดได้กำไรกันหมดเลยวันนี้แล้วคุณขาดทุนแค่คนเดียวคุณก็ไม่ต้องคิดมากหรือไม่ต้องน้อยใจแต่คุณเนี่ยก็พยายามลองหาดูว่าเอ๊ะอะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราขาดทุนในวันนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนการถอดบทเรียนในการเทรด อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับเราไม่ควรที่จะระบายความเครียดในการเทรดด้วยการที่เราอาจจะ ไปดื่มเหล้าหรือว่าไปเฮฮาสังสรรค์อะไรต่างๆเพื่อหวังจะลืมความเครียดเพราะตรงเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงมันก็อาจจะลืมได้ชั่วขณะนะแต่พอคุณเมาสมมุตินะคุณเมาแล้วคุณ แบบเหมือนไปกินให้มันเมาเพื่อลืมการเทรด ตอนที่คุณกินน่ะคุณอาจจะลืม แต่ตอนที่คุณกลับบ้านเนี่ย คุณก็อาจจะทำให้ กลับมาคิดในเรื่องของการเทรดแพ้วนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย คุณก็ไม่มีความสุขอยู่ดี ดังนั้นการแก้ปัญหาด้วยวิธีการออกไปเที่ยวหรือออกไปสังสรรค์ให้มันเมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวครับ แล้วก็ ห้ามเอาเงินที่เรายืมคนอื่นหรือเงินร้อนนะครับมาเทรด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าใช้เงินที่ประมาณแบบว่าคุณยืมคนอื่นมาวันนี้แล้วคุณต้องคืนพรุ่งนี้แล้วเอามาเทรดอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะผมบอกได้เลยว่ามันยากมากๆโอกาสน้อยมากๆที่คุณจะยืมเงินคนอื่นมาเทรดแล้วเอาเงินร้อนมาเทรดแล้วมันจะได้กำไรอะครับ เพราะว่าการเทรดนั้นอ่ะมันจะต้องมีทั้งความเครียดความกดดันต่างๆ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราอยากจะเอาชนะความเครียดจากการเทรดเราก็ต้องเอาเงินเย็นมาเทรด เอาเงินที่ไม่ได้รีบใช้ เอาเงินที่สามารถที่จะสูญเสียได้ ข้อต่อไปก็คือถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะเทรดแล้วเนี่ยคุณก็ลองหาเวลาว่าง คือหลังจากที่คุณเทรดเสร็จลองพยายามถอดบทเรียน ถอดบทเรียนหมายถึงดูจุดเทรดของตัวเอง ดูจุดบกพร่องของตัวเองว่าเรามีจุดบกพร่องในการเทรดตรงไหนบ้าง แล้วเราก็ลองปรับแก้ตรงนั้นดู อันเนี้ยทำหลังจากที่เราหายเครียดแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราเทรดเสร็จปุ๊บกำลังแพ้ แพ้แล้วหัวร้อนแล้วมาดูจุดด้อยของตัวเองอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเค แนะนำให้กลับไปในข้อ2ก็คือให้เราพักก่อนไปทำอย่างอื่น ให้ผ่อนคลายลงให้มันรู้สึกสบายใจขึ้นค่อยกลับมาดูข้อเสียของตัวเอง อีกข้อหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าทำให้คนในครอบครัวของคุณเนี่ยอย่าทำให้คนในครอบครัวเนี่ยต้องรู้สึกแย่ไปด้วยเวลาที่คุณเทรดแพ้ อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดคุณเทรดแพ้แล้วคุณอาจจะแบบว่าอาจจะไป ทะเลาะกับคนในครอบครัวอาจจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยพยายามลดตรงนี้ลง เพราะว่าถ้าเกิดคุณเครียดแล้วคุณไปปล่อยพลังงานความเครียดใส่คนอื่น คนอื่นเขาก็จะเครียดใช่ไหมครับ พอคนอื่นเขาเครียดปุ๊บคุณหายเครียดแล้ว เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยความเครียดมันก็จะกลับมาที่คุณเหมือนเดิม ก็คือการที่เราเครียดเนี่ยเราก็ควรจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เคร่งไม่เครียดใช่ไหมครับอาจจะเป็นการแทนที่เราจะออกไปสังสรรค์ไปดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเป็นการไปดูหนังดูซีรีส์กับครอบครัวทำให้มันมีความสุขเพื่อที่จะลืมความเครียดแบบนั้นไปก็น่าจะดีกว่าการที่คุณไประบายความเครียดหรือว่าไปแบบว่าไปทะเลาะกับคนในครอบครัวนะครับแล้วในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้หลักธรรมะเข้ามาช่วยในการเทรดนะก็คือในการเทรดครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะนั่งสมาธิอาจจะวางใจให้นิ่งคือพอเราได้กำไรเราก็พยายามฝึกจิตให้นิ่งนะครับได้กำไรก็นิ่งไม่ดีใจจนเกินไป ขาดทุนก็นิ่งไม่เสียใจหรือไม่เฟลจนเกินไปถ้าเกิดใจคุณนิ่งเนี่ยมันหมายความว่าคุณเนี่ยมีสติมากขึ้น พอคุณมีสติมากยิ่งขึ้นการเทรดครั้งต่อไปของคุณเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นครับ เนื้อหาต่างๆที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้เนี่ยผมกลั่นออกมาจากทั้งประสบการณ์ของผม แล้วก็บางอย่างเนี่ยผมก็ไปอ่านเจอในวิธีที่คนอื่นเขาบอกว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วดี ดังนั้นถ้าคุณฟังคลิปนี้จบ แล้วคุณมีเทคนิคการจัดการกับความเครียดดีๆเนี่ย คุณคอมเมนต์บอกผมหน่อย เผื่อว่าผมอาจจะยังไม่รู้วิธีที่คุณมีหรือคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วไปอ่านใต้คอมเมนต์เนี่ยอาจจะได้รู้วิธีการใหม่ๆ ผมอยากจะให้เราเนี่ยลองช่วยกันแชร์ใต้คอมเมนต์ หรือใครฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วชอบอะไรไม่ชอบอะไร อยากจะให้ผมปรับเปลี่ยนตรงไหน หรืออยากจะให้ผมนำเรื่องไหนมาแชร์ใน YouTube อีก สามารถคอมเมนต์บอกใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผม แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะอยู่ในตลาดนี้ไปอีกนานๆ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ